การติดเชื้อในกระแสเลือด คือการติดเชื้อที่เกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของร่างกาย ซึ่งเชื้อดังกล่าวได้แก่เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา โดยการติดเชื้อที่อวัยวะต่างๆของร่างกาย สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ เมื่อมีการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้ว ร่างกายจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการติดเชื้อ หรือต่อพิษของเชื้อโรค ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นทั่วบริเวณของร่างกาย หากมีความรุนแรงมาก อาจพัฒนาไปสู่ภาวะช็อก และทำให้การทำงานของอวัยวะภายในต่างๆ ล้มเหลว มีอันตรายถึงชีวิตได้ จึงจำเป็นต้องได้รับการรักษาทันที เชื้อโรคสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นทางผิวหนัง ทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร ทางเดินปัสสาวะ หรือทางบาดแผล เป็นต้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อ่อนแอ เชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่าย ปัจจัยที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดมี สาม ปัจจัย หนึ่ง ความเจ็บป่วย เมื่อร่างกายอ่อนแอ ทำให้ภูมิต้านทานต่ำ จะทำให้ไม่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้เด็กและผู้สูงอายุจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดได้มากกว่าคนหนุ่มสาว เนื่องจากภูมิคุ้มกันต่ำ สอง ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคตับแข็ง เนื่องจากตับจะเป็นตัวกรองเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย เมื่อตับไม่สามารถทำงานได้ เชื้อโรคก็จะสามารถผ่านเข้าไปในกระแสเลือดได้ง่ายขึ้น หรือโรคเบาหวาน เนื่องจากภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ทำให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ที่มีหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโรคเสียไป สาม สาเหตุอื่นๆ เช่น การรักษาผู้ป่วยโดยใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ เข้าสู่ร่างกายผู้ป่วย เช่น การสวนทวาร การสวนปัสสาวะ และการใช้สายสวนหลอดเลือด ทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น อาการของการติดเชื้อในกระแสเลือดแบ่งเป็นสามลักษณะคือ หนึ่ง อาการเฉพาะที่ เช่น หากมีอาการไอและเจ็บหน้าอกเมื่อหายใจ อาจพบว่ามีการติดเชื้อที่ปอด หรือเยื่อหุ้มปอด หรือมีอาการปวดหลังและปัสสาวะบ่อย อาจเกิดจากการติดเชื้อที่กรวยไต เป็นต้น สอง อาการแสดงทางผิวหนัง เกิดจากการที่เชื้อโรคหรือพิษของเชื้อโรคที่อยู่ในกระแสเลือด กระจายมาสู่บริเวณผิวหนัง ทำให้เกิดรอยขึ้น ในบางรอยนั้นอาจมีลักษณะที่ไม่จำเพาะ เช่น เป็นตุ่มหนองธรรมดา และในบางรอยสามารถบอกได้ถึงชนิดของเชื้อ สาม อาการที่เกิดจากร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการติดเชื้อ เช่น มีไข้ขึ้นสูงกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียส หนาวสั่น ชีพจรเต้นเร็วเกิน เก้าสิบ ครั้งต่อนาที และหายใจเร็วเกิน ยี่สิบ ครั้งต่อนาที เป็นต้น แพทย์จะวินิจฉัยลักษณะอาการ จากนั้นจะทำการเจาะเลือด และตรวจสิ่งคัดหลั่งจากอวัยวะที่สงสัยว่ามีการติดเชื้อด้วยการเพาะหาเชื้อ แต่เนื่องด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นภาวะฉุกเฉิน แพทย์จึงต้องอาศัยการวินิจฉัยเบื้องต้น และเลือกใช้ยาต้านจุลชีพที่ครอบคลุมเชื้อไว้ก่อน หากผู้ป่วยได้รับยาตรงกับเชื้อใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรก ผู้ป่วยจะมีโอกาสรอดชีวิตสูงมากขึ้น แต่หากได้รับยาไม่ตรงกับเชื้อ หรือได้รับยาช้าเกินไป ก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากขึ้นเช่นกัน หากพบความผิดปกติแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ให้รีบพบแพทย์ทันที เพราะโรคนี้อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้หากได้รับการรักษาไม่ทันเวลานะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร หนึ่งหกสี่ห้า กด หนึ่ง ต่อ สองศูนย์ศูนย์ห้า ถึงเจ็ด นะครับ